แต่พา drain ครึ่งตัว แล้วก็พาไปทิ้งต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่ บางคนไม่เข้าใจว่านวดยกกระชับเนี่ยมันต้อง drain น้ำเหลืองด้วยเหรอ ครูบอกได้เลยนะแบบนวดข้างเดียวเยอะ นวดข้างเดียวคือตรงนี้แหว่งไปเลยนะเหนียงแหว่งไปเลยแล้วหน้าก็เรียวเล็กไปเลยคนละไซส์เลยค่ะ แล้วเรารีดตัดทิ้งแบบนี้ไปเลยเหมือนตัดเหมือนตัดออกไปเลยค่ะ โดยที่หน้าลูกค้าไม่หย่อนไปกว่าเดิมด้วยนะ ตึงกว่าเดิมด้วยนะอ่าแต่ที่อื่นบางทีถ้านวดไม่เป็นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่กินยาสลายริ่มเลือดเขากินยาสลายริ่มเลือดกรณีไหนคะเป็นโรคหัวใจใช่ไหม
เป็นมืออาชีพให้ได้ จึงจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาให้กับใบหน้าอย่างเดียว อยู่ในวงการนี้ต้องมีองค์ความรู้รอบด้าน วิเคราะห์ผิวหน้าและปัญหาสุขภาพของลูกค้าได้อย่างแม่นยำ ยุคนี้การแข่งขันสูง เพราะอาจารย์เข้าใจ เราจึงคิดหลักสูตรให้เหนือและนำกว่าที่อื่น ความรู้แน่นเราติวเข้มจนนักเรียนแอบแซวว่าเรียนจบไปเป็นหมอได้เลย ต้องบอกเลยค่ะว่านี่คือ signature ของสถาบัน The Magic Academy จริงๆ ยินดีต้อนรับผู้ที่อยากเป็นมืออาชีพค่ะ The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจร รังสิตปทุมธานี